สวัสดีครับ อาจารย์ <laughs> จะมากราบพระอาจารย์นะ วันนี้ผมเป็นร้านพระเครื่อง
นะ
อันนี้มีของอาจารย์มีของหลวงพ่อให้เช่าเยอะก็เลยเอ๊ะ
นั่งนั่ง
อยู่ตรงไหนลองแวะมาดู
นั่งนั่งนี่ นั่งนั่งเลยในโต๊ะเลย
ครับผม พอดีแฟนก็กลัวหมาไม่กล้าลง
แล้ว
<laughs> ครับประกาศอาจารย์ชัดวัดบ้านปูน ขอบคุณครับ พอดีผมเป็นร้านพระ
อ่า
มีให้เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลายรุ่นเลย
แล้ว
พระปิดตา
มี
อ่า ท้าวเวส
อ่า
อ่า แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะมีท้าวเวสพระปิดตาหลายรุ่นอะหลายรุ่น
มีแล้ว
วันนี้ผมก็เลยมาดูเพราะผมอ่านประวัติหลวงพ่อเป็นศิษย์ ของเคยไปเรียนกับหลวงปู่ทิมด้วยใช่ไหม
ไม่ก็เรียนอยู่ไปอยู่กันอย่างไร มันระยองผมมาคา
แล้วก็หลวงปู่ศรี
เขาลงไป
แล้วก็ธุดงค์มาเยอะ
เที่ยวมาชมโชนชอบทอง
ฮะ
เที่ยวมาชมโชนชอบทอง
<laughs> ก็เลยแวะมาผมมาเที่ยวพอดีวันนี้มันหยุด
ขอบใจขอบใจ
ก็เลยแวะมาเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ดู หลวงพ่ออยู่องค์เดียวเหรอ
ไม่ยอม
อ๋อคล้ายๆกับหลวงพ่อสุพจน์ วัดศรีทรงธรรมท่านก็อยู่องค์เดียวนะ
ชัดเต้าปูน
<laughs> ชื่อคล้ายๆ
คล้ายกันเขาเป็นสายบู๊แล้วเป็นสายเกจิ
เออ เห็นหลวงพ่อธุดงค์เยอะเหมือนกัน
เที่ยวมาเยอะโชคโชน
ไอ้แฟนเพื่อนผมเขาก็มาบ่อยนะมากราบเขาบ่อยชื่อหมวยหลวงพ่อจำได้ป่ะ
มันเยอะ
ที่ทำซาลาเปาอ่ะ
โอ้
มากับแฟนเขาอะ
มาบ่อยพอก็ถึงฉันนะ
ฮะ
เขามางานกฐินเขามาเขาเปาอะไร
ออกงานกฐินอะไรพวกเนี้ยหลวงพ่อ
เขามาเขารู้จักยินชื่อกระเป๋าเขาเรียกว่าขายดีก็อยากเพื่อเขาบอก
เหรอ
กระเป๋ามันหาคนยากอะฮะ
อ่า
ว่าแกงหมูแกงไก่แกงมัน ทั่วประจำ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เลย ไอ้
อันนี้เขาทำซาลาเปาขายดี
มันคนก็ชอบกินอะ
อ๋อก็มากราบหลวงพ่อบ่อยหลวงพ่อจำได้นะ
เขามา
ชื่อหมวยชื่อหมวยที่แฟนยังคุยอยู่เลย
นะ
บอกเนี่ยแฟนมากราบบ่อยแต่เขากลัวหมาเนี่ยไม่กล้าลง
ไม่การล็อกมา
แต่ผมไม่กลัวไงแต่เขาเลี้ยงเมื่อก่อนเขาเลี้ยงหมาด้วยซ้ำแต่ผมไม่ได้เลี้ยงหมาแต่ผมไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกลัว
เลี้ยงหมามัน หมาวัดไม่กัดใครหมาไม่กัดใคร
ฮะ
ว่าไม่หมาไม่กัดใคร หมากัดเขาเจ๊งเด้อ ฮะมาใครจะเข้ามาล่ะ
เฮ้ยแต่บางวัดหมาก็ดุนะหลวงพ่อนะ
ตอนนี้เรามันเลี้ยงหมา
มันไม่ดุนะ
หมาไม่ขี้ข้างล่างไม่เยี่ยมคนนี้นะ
อ่า
ผมว่าขี้เยี่ยมปกติแล้วมาวัดมันกระจมขี้ปกติเลยฮะ
ครับ
นี่มันมีไหม มันระบบกลัว ตีทหารเลยนะ มันรู้เองมันตั้งกระทุ่มมัน
ครับผม อ๋อเข้าใจละหลวงพ่อแล้วผมถามอย่างหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าที่หลวงพ่อได้บรรลุธรรมอะไร
นั่งทำใช่ใช่
ตั้งแต่ตั้งนานแล้ว
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
มันเป็นของในอดีตเหรอ
มันพูดยากไปขึ้นมาเองอ่ะ
ผมขึ้นมาเองใช่ไหมเหมือนพวกย่ามแดงไอ้อะไรนะตาย่ามแดง หลวงพ่อเคยได้ยินไหมที่สนิทกับหลวงตามา
เพราะใช่ ได้ยิน ได้ยินได้ยิน
ก็ขึ้นมาเองอ่ะ
เกิดมาเองใช่ใช่
เป็นเก่าที่ทำมาไว้อดีต
แล้วเรื่องมันแบบว่าไม่ท่องจำอ่ะ จริงๆมันไม่เคยไปเรียนเรียนเหียนฉันไม่เป็นของไม่เป็นตัวของไม่เป็นเลย มีเขียนไม่สวยมีเขียนตรงนะ
ครับผม
มีตรงเดียวเลยฉันไม่สวยจิตที่จิต
ครับผม
จิตสำคัญกว่าคน
จิตสำคัญกว่า
เขาเรียนหลายเรียนเยอะอาจารย์เยอะเขาเรียนฉันไม่เรียน แต่ว่าเขามาปฏิบัติ
อ๋อแต่มันเป็นมาจากอดีตการ
คือส่งเองส่งแขกส่งจีนได้หมดเลย หัวก็เติงเติงปะก็เจ๊กตะมันขึ้นมาเอง คือเรามันดังพวกอย่างนี้สำเร็จไม่รู้ทำเสร็จเนี่ย
มันได้มาจากอดีตแล้ว
แล้วมันก็งงอ่ะคือเขางงนะปัดเป่าเรื่องหายหมด
ครับผม
โอ้สวรรค์มันก็แล้วแต่เธอจะโลกไม่รู้
แปลกดี
คือส่วนมากท่องจำมันที่แพ้แพ้อย่างนี้
อืมเพราะมันได้เปรียบไง
มันขึ้นมาเองอ่ะ
<laughs> มันทำมาตั้งแต่อดีตไง
ขึ้นมาเองอ่ะ
แต่บางคนไม่ได้ทำมามันก็นานหน่อยกว่าจะฝึกขึ้นไปมันใช้เวลา
ใช่ใช่นะ แต่เราจะมันงงหาเรามันไม่ชอบไปเกจิไปตีเหอ่านยากชิบหายอย่าตีเห อ้าวไปกินไปแล้วพอดีมาเกิดเนี่ย
อ่า ก็คือเป็นวิชาที่มาจากโบราณเนี่ยมันอดีตการนู่นนะ
ดังป้าเนี่ย ใช่ก็ยากนะหัวไม่ได้ผลนะ ไม่นั่งบันพลมี พระชักทีชักก็อยู่มาเต้าเต้า คนไม่กดตายแก่วันพ่ออยู่ที่ไทยก็ไม่กดเราไม่จดเลยเต้ากด ขึ้นไปเองเต้าปุ๊บมันขึ้นไปแบบ ขึ้นไปเองเอา ทีนี้เรื่องเงี้ยงอกแงกไปเอง
อ่า
เขาทำไม่ได้เขา
ครับผม
มันมีพลัง
ก็คือมันมีแต่อดีต
ใช่แกพูดถูก
มันไม่ได้มาฝึกตอนปัจจุบันแต่บางคนก็ฝึกปัจจุบันก็มี
แต่มันก็ยาก
ครับแต่มันใช้ยากมันต้องใช้เวลา
แล้วเตรียมแล้วไม่ค่อยมี
มันต้องใช้เวลาฝึก
เพราะมันจะมันพูดยากมันพูดตอน
มันต้อง
คนถึงมันอยู่ที่เก่งจริงมันแพ้ด้วยมันเทคโนโลยีแล้วนะ
อ่า
มันเมื่อ50 ปีโอยอมรับ
ครับผม
นี่ไม่ยอมทำไมเนี่ย พวกเขาบอกเป็นพระเจอเรางง เราเคยผมแตกตื่นคนอ่ะ
เออ
เราเสียงดังฟังชัดเต้าเต้าชัยยะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เออ
เขา มันมีแรง เขามีพลังอ่ะ
หลวงพ่อบวชตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ
เมื่อ30
อายุ30
นี่50 พรรษา
อ๋อบวชมา50แล้วตอนนี้อายุ80แล้ว
82
82
คือผมจะไปเท่าไง ไปเท่า
บ่ไอ้นะ
ไปเท่าอยู่ที่มุกันอยู่อุตภเปาฮะ
อ๋อไปอยู่อุตภเปา
อยู่ระยองตรงนี้
อ๋อใช่ใช่
อยู่นี่จะไปเท่าไงบุญทั้งพรรษา7 วัน
อ๋อ
วันนั้นไม่ไปเลยเขะขะไปเรียนโน่นไปเที่ยวเรียนวิชา
ครับผม
อันนี้ถ้าทำเรียนชอบเรียน
ครับผม
คือไม่เรียนก็ไม่มีความสามารถ เรียนทุกอย่างที่ขวางเป็นหมด
เอาเรียนแล้ว
รู้ไว้ใช่ว่า
แต่ไม่ได้ไปสอบไงหลวงพ่อเลยไง
ฮะ
สอบป่ะ
ฮะ
ซักทำนี่สอบไหม
เขาทำเอง
อ๋อได้ซักทำเองด้วยอ๋อ <laughs> ไม่ธรรมดา
เขาต้องเรียนดิ
ไม่ธรรมดา
ต้องเรียนดิทำเองไปกองเรียนหมด
อ่าอ่าครับผม
แล้ว ฝรั่งเขาพูดเก่ง
อ๋อพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
มาอยู่ฝรั่งอ่ะ Good morning ว่าไอ้ครูไอ้ที่มันเป็นครูแพ้เราอ่ะ
<laughs> เออ
A B S
เออ
F ตั้งถูกตัว
เออ
ไป A ไปถูกนะ A
เออ
B เอา E ก็ยังมีบ้าน
อ๋อครับผม
นอก ตรงฮะโกงเลยบ้านนอกเราไม่รู้ โกงเลยแต่บ้านนอกเราจะหนังสือจะพูดตรงตรงฮะ บ้านนอกคนแก่เท่าโกงเลยฮะไม่รู้เรื่อง
เอ้ยอย่างนี้หลวงพ่อรู้สึกเรียนกับหลวงพ่อชื่นวัดมาบข่าเลยหรือเปล่า
คือพ่อตรงไม่ได้เรียนเลยนะ
ไม่ได้เรียนใช่ไหม
เพราะถึงว่าเราเกิดที่วัน
แถวไหนนะ
ที่วันเกิดมาเองที่ทำเนี่ย
อืม
ไม่ทำไม่เป็นใครเลย
เออครับผม
แล้วมัน ไม่ชอบเป็นเกจิ
เออ
ขึ้นมาเองมันบวชหัวกันเป็นจำยอมอ่ะ
<laughs> อ๋อมันเป็นจิตที่มันฝึกมาแต่อดีตนะ
คือส่วนมากเขาจะยอมแพ้เราตัวที่เราส่งทุกอย่างทุกภาษา
เออ
ต่อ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 งอกมันได้ทุกขึ้นหมดแหละโดนคุมมันใส่ต้องเคาะ
ครับผม
โดนคนโดนของงูแพ้ลงงูสวัสดิ์ลงมัน ผีอ่ะ
เออ
ผี พวกผีเข้าเจ้าสิง แล้วก็สงเคราะห์แล้วแต่เขาแม่
หลวงพ่อไหน ตะเคียนนั่นเหรอ
ทุกคนใช่ไหม
เหรอ
เขาเรื่องเขาเลย มาปลูกเอง 25
เอ๊ะหลวงพ่อวัดนี้มันมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ไล่ขึ้น
อ๋อไร่ครึ่งเองเหรอ
เพราะมันบอกกฎหมายว่าบทแต่มันมี อำนาจตัวเขาไม่เขามีกฎหมายมีกฎหมายมีนะ
นี่
มีได้ขึ้นกันดีแล้ว ดังทุกอย่าง
<laughs> มันก็อยู่ที่เงียบนะถ้าเงียบมันก็โอเคพ่อนะ
แล้วดังแล้วก็มีคนนับถือเยอะเก่งมาเยอะ ความสามารถเนี่ย
ไหนๆมาก็ เช่าวัตถุมงคลติดไม้ติดมือ ผมมีหลวงพ่ออยู่หลายรุ่นแหละ ไหนๆเราก็มาละ
เศรษฐีใหม่มีไหม
ฮะ
เศรษฐีใหม่มาหาเลย
อะไรหลวงพ่อนะ
เศรษฐีใหม่
เศรษฐีใหม่
รุ่นฮะรุ่นใน54รุ่นแรก
เป็นเป็นยังไงหลวงพ่อ
เป็นเหรียญแบบ เป็นเหรียญดำๆเศรษฐีใหม่มีไหมรุ่นแรก นานแล้ว
เช่าบูชาไป ไอ้นั่นหน่อย ถือว่าได้ร่วมทำบุญ
ใช่
บางส่วน
นี่เอาเรื่องเอา
หลวงพ่อไม่มีพวกตะกรุดจานมือมีป่ะ
ไม่มีเป็นไม่เป็น
ฮะ
เช็คอย่างเดียว
อ๋อแต่
ไม่เก็บเขาไม่เป็นนะ
เหรอ
คิดดี
แล้วปลาคุณแม่นี่หลวงพ่อปั๊มเองป่ะกดเองป่ะ
ปรากฏนั้นเขาก็ไม่เป็นหรอก
อ๋อกดไม่เป็นยังไงคนก็จะมาถวายหมดเลยหลวงพ่อ
นั่นน่ะ
มันมีอันไหนหลวงพ่อทำเองบ้างไม่มี
มีก็สั่งเขาทำไอ้นี่เศรษฐี
อันไหน
เศรษฐีใหม่มีไหมดูดิ
ไอ้นี่เหรอเศรษฐีใหม่เหรอ
เศรษฐีใหม่หรือเศรษฐีใหม่
อ๋อที่หลวงพ่อทำเองนะ
ทำเอง เศรษฐีใหม่ก็
อันไหนวะเศรษฐีใหม่
มีไหมดูที่มี
เดี๋ยวปิดกล้อง เห็นมี
มีเสือมีครุฑ
อ๋อหลวงพ่อสร้างเองรายการไหนมั่ง
มีเสือมีครุฑ
มาเห็นหลวงพ่อแล้ว
ชยะชยะราภะอาอุมานามาลาโททีภวันตุเมอิทธิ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 ชยะชยะลาภะอาอุมานาตนาโททีภวันตุเมอิทธิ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  ราโชหนังราชังอรติราโชหนังราหตินะจังงังโมจังงังคงเนื้อคงหนังคงกระดูก คงนอนคงยืนคงทั้งหลับคงทั้งตื่นปิติ ปัญชลาปริตังมังสัพพทาทิ ทังอโทนโม อุทธังอโทนโมทานังโภคังมะมะอาคาชยะอาคาชหิมาเนมะมะ โภคังมะมะอาคาชยะอาคาชยะมะมาชยะลาภาชยะลาภาชยะ ปริตังมังสัพพทาสีนาปัญชลาปริตังปทาสีนาปัญชลาปริตังมังสัพพทา ปัญชลาปริตังมังลาภทาสีนาปัญชลา มังลคตุสัพพทานะโมพุทธายะสัพพะกาตานะโมพุทธายะภะกาตานะโมพุทธายะจะเอาชัยยะชัยยะ
สาธุ หลวงพ่อเช่าเท่าไหร่ครับเนี่ย สาธุหลวงพ่อ
ปีใหม่
กลับก่อนแล้ว
โชคดีปีใหม่มีโชคมีชัยเย็นเป็นสุขนะ
ตึกพิเศษไงหลวงพ่อ ครับผม
แล้วก็มาพระแสงแล้วก็มา
ครับผม
ทินบัญชรแล้วก็มา
ครับผม
หลวงพ่อบางคลาน
กลับลาแล้วครับหลวงพ่อ
โชคดีปีใหม่
เดี๋ยวมากราบใหม่
โชคดี
<laughs> แฟนไม่กล้าลง กลัวหมา
นะ